เรื่องของการลงทุนนะครับตอนนี้เทรนด์ของเรื่องของการลดโลกร้อนถือว่าเป็นอีกหนึ่งในเทรนด์ที่หลายคนนักลงทุนเนี่ยจับตาให้ความสำคัญด้วยประเด็นนี้ส่งผลอย่างไรกันบ้างนะครับติดตามได้ในช่วงของ Invest Now นะครับ พูดถึงเทรนด์การลดโลกร้อนนั้นเป็นโอกาสอย่างไรนะครับพูดคุยกับเราแขกรับเชิญในวันนี้ท่านเป็น Director ผู้บริหารฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์นะครับจำกัดหรือว่า SCBAM คุณภูดินันท์ สัจยากรหรือคุณเอกคุณเอกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณวิทย์และคุณเฟิร์นครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับ
ค่ะวันนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่พูดถึงเรื่องของโลกร้อนนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งในฐานะนักลงทุนเราก็คงมองหาโอกาสด้วยเช่นเดียวกันนะคะในภาคธุรกิจเองนะคะสิ่งที่เราเห็นนะคะในการให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ SCBA มองเห็นมิติไหนบ้างคะ
ครับผมต้องบอกว่าภาวะโลกร้อนเป็นที่คุณเฟิร์นพูดถึงนะครับ เป็น สิ่งที่ทั่วโลกให้ความ สนใจนะครับ แล้วก็ร่วมมือกันนะครับ เพราะว่าต้องแก้กันทั้งโลกนะครับ แล้วก็ในมุมของ การลงทุนนะครับ เราเห็นโอกาสตรงนี้นะครับ ซึ่งจริงมีมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับธีมนี้นะครับ ก็คือว่าบริษัทนะครับต้องปรับตัวนะครับทางภาคธุรกิจเนี่ยต้องให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความร่วมมือนะครับ นอกจากว่าไม่ใช่แค่การทำดีแล้วเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ และก็เม็ดเงินลงทุนจากนักลงทุนด้วยนะครับ ขณะที่ บริษัทที่เพิกเฉยเนี่ยนะครับขณะเดียวกันบริษัทที่เพิกเฉยเนี่ยจะโดนลงโทษด้วยนะครับ อย่างเมื่อสักครู่คุณวิทย์ก็พูดถึงตัว carbon tax นะครับ ก็คือถ้าไม่มีการปรับตัวเนี่ยนะครับ คุณก็จะเจ็บตัวตรงนี้ หรืออีกส่วนมุมหนึ่งก็คือว่าอาจจะมีถ้าทำผิดพลาดไปนะครับอาจจะโดนภาครัฐเนี่ยปรับเป็นตัวเงินได้นะครับ นอกจากแค่ carbon tax แล้วก็จะถูกทำโทษนะครับ โดยนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยแหละครับ ที่จะไม่ใส่เม็ดเงินลงทุนเข้ามานะครับ หรือเทขายหุ้นในลักษณะที่ถ้าท่านเพิกเฉยต่อการปรับปรุงนะครับในเรื่องนี้
ค่ะ
นะครับทีนี้ครับในประเด็นแบบนี้ถามเพิ่มเติมเลยคนที่จะไปลงทุนก็จะมองว่าอันนี้ในเมื่อมันเป็นเทรนด์แล้วเนี่ยจะเป็นโอกาสในการลงทุนอย่างไรบ้างครับ
ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำอย่างนี้นะครับขอนำสไลด์ขึ้นมานะครับ แนะนำให้รู้จักกับกองทุนของเรานะครับ ที่กำลัง IPO อยู่ตอนนี้นะครับ ชื่อ SCB Global Climate Change นะครับ หรือว่ากองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Global Climate Change นะครับ หรือ SCB Climate นะครับ เรา IPO ระหว่างที่ 11-17 มิถุนายนนะครับ ทีนี้ในแง่ของการลงทุนนะครับ มีบริษัท McKinsey เองนะครับประเมิน ทำการประมาณการไว้นะครับว่า 11 ธีมการลงทุนนะครับที่เกี่ยวข้องกับ climate change เนี่ยในแง่ของการเป็น solution ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับจะสามารถสร้างรายได้รวมกันต่อปีนะครับอยู่ที่ระดับ 12 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อปีในปี 2030 ซึ่งเป็นมูลค่าที่สูงมากนะครับโอกาสการเติบโตในอนาคตสำหรับธีมการลงทุนนี้ยังคงมีอยู่นะครับจุดเด่นของกองทุน SCB Climate นะครับก็คือว่าเป็นธีมการลงทุน Climate Change ที่ทุกคนให้ความสนใจอยู่แล้วทั่วโลกให้ความสนใจนะครับความร่วมมือ Paris Agreement นะครับ194 ประเทศรวมกับ EU เป็น 195 ประเทศทั่วโลกเนี่ยนะครับครอบคลุมประมาณ 98% ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในโลกแล้วนะครับให้ความร่วมมือในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ตัวกองทุนนี้เองความแตกต่างจากกองทุนอื่น Climate Change มีกองทุนมากมายนะครับในอุตสาหกรรมแล้วนะครับแต่ว่าความแตกต่างของกองทุน SCB Climate ก็คือว่าลักษณะของหุ้นครับการคัดเลือกหุ้นนะครับเป็นสไตล์ที่แตกต่างจากกองทุน Climate Change ที่มีอยู่ในตลาด นะครับเพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยเน้นลงทุนในหุ้นสไตล์ที่เป็นลักษณะ core นะครับหรือว่า บริษัทที่มีไม่ทิ้วไปทาง growth หรือไม่เป็น value นะครับแต่ตัวนี้มีทั้ง core ทั้ง value รวมอยู่ในพอร์ตการลงทุนนะเพราะฉะนั้นจะมีความมีเสถียรภาพปลอดภัยหรือผันผวนต่ำกว่ากองทุนลักษณะที่ทิ้วไปทางที่เน้นไปทางกลุ่มที่เป็น growth style นะครับพวกอันนั้นจะเป็นในกลุ่มที่อาจจะเป็น
ค่ะ
climate tech หรือว่า clean tech ทั้งหลายที่อาจจะเป็น small mid cap ที่ธุรกิจเพิ่งเติบโตนะครับแต่กองทุนนี้เอง SCB Climate เนี่ยเน้นในกลุ่มที่เป็น solution provider นะครับที่มีธุรกิจดำเนินการอยู่แล้วนะครับสามารถ
อืม
สร้างรายได้ในปัจจุบันได้ดี นะครับด้านซ้ายมือนะครับสไลด์ก็คือว่าตั้งแต่การกองทุนนี้นะครับมากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับประมาณ 50% หรือ 60% เนี่ยครับจะเน้นไปที่ solution provider คือผู้ที่ตอบโจทย์เรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการด้านการประหยัดพลังงานนะครับหรือว่าด้านการที่เป็นพลังงานหมุนเวียนนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของ sustainable transportation หรือพวกรถยนต์ EV นะครับหรือว่า autonomous car นะครับหรือว่าการจัดการขยะหรือพลังงานน้ำทั้งหลายพวกนี้ครับเรื่องนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ธุรกิจโดยตรงช่วยให้โลกนี้ดีขึ้นในทางบวกนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งส่วนด้านขวามือคือกลุ่มที่เป็น
อืม ค่ะ
transitioning นะครับคือกลุ่มที่กำลังเปลี่ยนผ่านนะครับก็คือยังเป็นจะเป็น next gen ของ solution provider นะครับเขาก็มีการปรับปรุงตนเองอยู่แล้วก็เสนอ solution ใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น solution ที่เป็นเทรนด์ใหม่ๆขึ้นมานะครับช่วยในเรื่องนี้ นะครับอาจจะเป็นธุรกิจที่ยังไม่ได้ใหญ่มาก นักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความ balance ในแง่สองส่วนครับซ้ายมือคือกลุ่มที่ stable แล้วแล้วก็ เป็น pure play ในเรื่องนี้ขวามือก็จะเป็นธีมอะไรใหม่ๆที่หาโอกาสที่จะเติบโตเป็น solution provider ในอนาคตได้นะครับ
ค่ะ
ครับคุณเอกครับทีนี้พอเราพูดถึงคำว่ากองทุนก็มีความหมายมันต้องมีไส้ในเนาะอยู่ใน sector อะไรบ้างหรือกระจายในภูมิภาคอะไรบ้างนะครับ
ใช่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันว่าตัวนี้ยังมีความแตกต่างนอกจากเมื่อสักครู่ละหุ้นสไตล์เป็น core และ value แล้วนะครับในแง่ของการกระจายความเสี่ยงตัวนี้เองกองทุน
ค่ะ
SCB Climate นะครับเน้นลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับ ในหลากหลายอุตสาหกรรมเลยนะครับไม่ได้กระจุกอยู่เฉพาะแค่อีกกลุ่ม Industrial เท่านั้นนะครับหลายๆที่หลายๆหุ้นเนี่ยที่เกี่ยวกับธีม Climate Change เนี่ยอยู่ในกลุ่ม Industrial นะครับแต่ตัวกองทุนนี้จุดเด่นก็คือว่ามีการกระจายลงทุนในทั้ง sector ที่เป็น IT นะครับแล้วก็
อืม
sector ที่เป็น Materials นะครับ Material คือวัสดุนะครับที่ใช้ในโรงงานหรือว่าช่วยให้โลกหรืออาคารสีเขียวทั้งหลายเนี่ยครับจะเป็นกลุ่มนี้นะครับที่กองทุนนี้ให้การ overweight ไว้นะครับขณะเดียวกันนะครับจุดแตกต่างอีกข้อหนึ่งนะครับของกองทุนนี้เนี่ยจากกองทุนอื่นคือว่า ในแง่ของรายประเทศนะครับน้ำหนักรายประเทศเองหุ้นมีการคัดเลือกแบบ bottom up นะครับเลือกตัวหุ้นจาก bottom up จากพื้นฐานนะครับแต่ว่าพอประกอบเป็นพอร์ตการลงทุนแล้วเนี่ยจะเห็นไว้ว่า underweight นะครับก็คือว่าลงสัดส่วนการลงทุนเนี่ยอยู่ในสหรัฐเนี่ยเพียงประมาณแค่ 30% เท่านั้น
อืม
นะครับอย่างที่สไตล์ที่บอกว่าด้วยมุมมองของผู้จัดการกองทุนหลักที่เป็น Franklin Templeton เนี่ยนะครับเขามองว่าราคาแหล่งตัวนะครับของหุ้นสหรัฐเนี่ยนะครับในธีมการลงทุนนี้นะครับอาจจะมีราคาที่สูงนะครับหรือแพงกว่า สิ่งที่เขามองเห็นโอกาสมากกว่าในกลุ่มที่เป็นหุ้นราคาถูกหรือ
ค่ะ
value นะครับก็เลยเป็น underweight สหรัฐอเมริกานะครับนี่คือจุดแตกต่าง
อือฮึค่ะหน้าหุ้นล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะมีตัวอย่างหุ้นไหนที่เราน่าจะต้องตามกันใช่ค่ะ
ครับ เรารู้จัก ได้ครับผมเดี๋ยวไปดูที่ top 10 กันนะครับตัว10อันดับแรกของกองทุนนะครับจะ กองทุนนี้มีการลงทุนอยู่ที่ประมาณ 35-50 ตัวนะครับปัจจุบันที่ทั้งหมดเนี่ย37 ตัว
อืม
นะครับก็คือพอร์ตลงทุนหรือตัวหุ้นเนี่ยไม่ได้จำนวนมากนะครับน้ำหนักการลงทุนในแต่ละตัวก็จะมีเป็น high conviction นะครับลงทุนในสัดส่วนที่อาจจะสูงหน่อยนะครับแต่ว่ามีการกระจายในหลาย sector และก็หลายประเทศนะครับอย่างตัว top 5 นะครับอย่างตัวแรกเป็น Saint-Gobain
อืม
นะครับเป็นบริษัทของฝรั่งเศส
อ่า
นะครับจริงๆจะมีในเมืองไทยด้วยนะครับพวกทำที่วัสดุพวกยิปซัมหรือว่า
อ่า
บริษัทที่เกี่ยวกับวัสดุการก่อสร้างนะครับตัวนี้เขาจะเป็นผู้นำนวัตกรรมทางด้านวัสดุหรือว่าฉนวนกันความร้อนในการก่อสร้างอาคารสีเขียวหรือ
ครับ
Green Building ทั้งหลายนะครับอันนี้เป็นยักษ์ใหญ่ของฝรั่งเศสนะครับตัวที่ 2 เป็น SSE นะครับคือบริษัทด้านพลังงานหมุนเวียนผลิตไฟฟ้านะครับจากพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานแสงแดดพลังงานน้ำนะครับพวกนี้ก็จะเป็น pure play เรื่อง renewable energy เลยนะครับอีกตัวหนึ่งผมยกตัวอย่างนะครับตัวที่ 3 ก็คือSmurfit Kappa นะครับตัวนี้เป็น บริษัทเรื่องผลิตภัณฑ์กระดาษนะครับของยุโรปนะครับตัวนี้ก็คือเหมือนกระดาษลูกฟูกหรือว่ากระดาษกล่องลังนะครับที่เราใช้เวลาสั่งสินค้าเข้ามานะครับ
อ่า
อืม
delivery เนี่ยก็คือตัวนี้ก็จะมาช่วยอะไรคือเป็นผลิตภัณฑ์ย่อยสลายได้นะครับก็จะมาตอบโจทย์ในแง่ของการจัดการเรื่องขยะนะครับ
อืม
อืม
คร่าวๆประมาณนี้สำหรับตัว Top 10 ให้เห็นภาพว่าเป็นบริษัทที่เราอาจจะไม่รู้ชื่อบริษัทนักแต่เราใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่ในปัจจุบันนะครับ
ครับผมถามคุณเอกเพิ่มเติมอย่างนี้ครับผลการดำเนินการตัวกองทุนหลักว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาดำเนินการออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคเลยครับผมเราจะเห็นว่าเนื่องจากเมื่อกี้เราเห็นสไตล์ของหุ้นนะครับว่าเป็น global และเป็น core value นะครับแล้วก็หุ้นเนี่ยเป็นหุ้นทั่วโลกได้เลยกระจายหลาย sector เราเห็นว่าตัวเส้นนะครับว่ามีการเปรียบเทียบเนี่ยไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับเมื่อเทียบกับตัว MSCI All Country World Index หรือดัชนีหุ้นโลกนะครับเพราะตัวนี้จะสิ่งที่ให้เห็นคือว่าเราสามารถใช้กองทุน SCB Climate เนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของ core portfolio ของท่านได้นะครับไปทดแทนในส่วนน้ำหนักของการลงทุนใน global equity หรือหุ้นทั่วโลกนะครับหุ้นทั่วโลกที่ผ่านมาเนี่ย perform จากกลุ่มที่เป็น Big Tech นะครับหลักๆเนี่ยจะไม่กี่ตัวนะครับแต่ตัวนี้เองนะครับตัว SCB Climate เนี่ยทำผลตอบแทนได้สูสีนะครับตัว ดัชนีหุ้นโลกนะครับโดยที่ไม่ได้มีหุ้น Big Tech นะครับเป็นหลัก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือสามารถใช้สร้างพอร์ตการลงทุนให้เติบโตอย่างยั่งยืนได้ไม่ว่าจะขาขึ้นหรือขาลงนะครับในแง่ของขาขึ้นเนี่ยก็ยังสามารถทำได้ดีขาลงเนี่ยนะครับเราจะมีข้อเปรียบเทียบกับตัวที่เป็น Peer Group Average นะครับหรือว่ากลุ่มที่มีลักษณะของการลงทุนใกล้เคียงกันเนี่ยกองทุน SCB Climate ตัวกองทุนหลักเนี่ยครับสามารถทำผลตอบแทนในแง่ขาลงเนี่ยป้องกัน downside มี downside ที่ต่ำกว่ากองทุน กลุ่มเดียวกันได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขาลงสบายใจนะครับขาขึ้นก็ดีด้วยทำให้พอร์ตเราสามารถเติบโตอย่างยั่งยืนได้นะครับมีเสถียรภาพในระยะยาวครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ อยากฝากอะไรกับผู้ลงทุนเพิ่มเติมไหมคะแม้แต่ในมิติว่าเขาควรจะใส่ไว้ใน SCB Climate กี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตคนเป็นกลุ่มไหนรับความเสี่ยงอะไรที่เราต้องรู้เพิ่มเติมบ้างเช่นอัตราแลกเปลี่ยนอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยค่ะ
อ่า
โอเคครับผมกองทุนนี้เองนะครับคือเรามี เป็นกองทุนหุ้นทั่วโลกนะครับหลายๆท่านเนี่ยแล้วแต่มุมมองนะครับสามารถปรับใส่ SCB Climate เป็นส่วนหนึ่งของส่วนสัดส่วนการลงทุนหุ้นทั่วโลกได้ของท่านนะครับที่เป็นสัดส่วนใหญ่ของ portfolio ถือลงทุนระยะยาวได้นะครับในขณะเดียวกันสำหรับท่านที่มองธีมการลงทุน climate change เป็น thematic fund นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าท่านสามารถมี SCB Climate เพิ่มเติมจาก thematic fund ที่ท่านมีอยู่ได้ท่านบางท่านอาจจะมี SCB Clean หรือว่ากลุ่มที่เป็น Clean Tech ทั้งหลายนะครับหรือ ที่เป็น climate change ตัวอื่นตัวนั้นจะเป็นลักษณะของการที่ลงทุนใน small mid cap แล้วก็ทิ้วไปทาง growth ตัวนี้ไม่ใช่ SCB Climate ในที่ core และ value เพราะฉะนั้นหน้าพอร์ตนะครับจะไม่มีความซ้ำซ้อนกัน
อืม
ท่านสามารถเพิ่มสัดส่วนนี้เป็นทั้งได้ทั้ง core port และก็ส่วน satellite port ได้นะครับในแง่ของความเสี่ยงการลงทุนนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นกองทุนหุ้นนะครับก็ยังคงมีความเสี่ยงเรื่องความผันผวนของราคาหุ้นนะครับในขณะเดียวกันเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนนะครับกองทุนนี้จดทะเบียนแบบ ป้องกันความเสี่ยงตามดุลยพินิจของการกองทุนครับแล้วก็จะมีการดูนะครับมุมมองการลงทุนเรื่องค่าเงินแล้วก็มีการทำการ hedging หรือป้องกันความเสี่ยงไว้นะครับ
อืม
ครับสั้นๆนิดนึงครับค่าธรรมเนียมเป็นไงบ้างครับ
โอเคในส่วนของค่าธรรมเนียมนะครับตัวนี้นะครับค่าธรรมเนียม front end นะครับ front end fee นะครับก็คือ 1.5% นะครับรวม VAT แล้วนะครับในขณะที่ค่าธรรมเนียมการจัดการนะครับอยู่ที่ 1.605% รวม VAT แล้วครับผมก็เป็นค่าธรรมเนียมกองทุนต่างประเทศลงหุ้นต่างประเทศทั่วไปครับที่เรามีการเก็บอยู่ในตอนนี้นะครับ
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณเอกคะที่มาพูดถึงตัว SCB Climate นะคะ
ขอบคุณมากครับคุณเอกสวัสดี
ขอบคุณมากครับผม
สวัสดี
ครับผมสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านครับ
คุณภูดินันท์ สัจยากรนะคะ Director ผู้บริหารฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์การลงทุนบลจ.ไทยพาณิชย์นะคะตอนนี้ก็ต้องบอกว่า 12 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐที่คาดการณ์ว่าจะเป็นรายได้จากฝั่งของธุรกิจ Climate ทั่วโลกนะคะ SCB Climate ก็เลยจะลงทุนในหุ้นกลุ่ม Core กับ Value ไม่เน้น growth นะคะก็คือไม่ได้เน้นเติบโตก้าวกระโดดนะคะแล้วก็อาจจะให้ใน benefit ด้านความมั่นคงความปลอดภัยที่มากกว่านะคะเลือกหุ้นแบบ bottom up แล้วก็ weight สหรัฐน้อยหน่อยเมื่อเทียบกับ MSCI นะคะแล้วก็ High Conviction หุ้นประมาณ 30-40 ตัว ผลตอบแทนสูสีหุ้นโลกนะคะโดยไม่มี growth ในช่วงที่ผ่านมาส่วนตัว drawdown เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในค่าเฉลี่ยแล้วก็สามารถที่จะลงทุนทั้ง Core Port ก็ได้หรือว่า Satellite Port ก็ได้เช่นกันค่ะ
นะครับก็เป็นเทรนด์ของโลกมันไม่ใช่ทางเลือกนะครับมันกลายเป็นทางรอดไปแล้วที่ทุกคนจะต้องเดินหน้าร่วมกันในการลดโลกร้อนด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ